เฮลิคอปเตอร์โจมตี เอ เอช หกสี่ ในภาษาไทยจะคุ้นเคยกันในชื่อเฮลิคอปเตอร์ APACHE ซึ่งเป็นชื่อเดียวกับเผ่าพื้นเมืองของชาวอเมริกัน APACHE เป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีในตำนานที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางในวงการทหารทั่วโลก ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์ปสองเครื่องยนต์ สี่ใบพัด มีห้องนักบินแบบสองที่นั่ง โดยนักบินหลักอยู่ด้านหลัง และมีนักบินผู้ช่วยหรือพลปืนนั่งอยู่ด้านหน้า ห้องนักบินและถังน้ำมันเชื้อเพลิงจะหุ้มด้วยเกราะที่ป้องกันกระสุนขนาด ยี่สิบสาม มิลลิเมตรได้ APACHE มีมิติตัวเครื่องยาว สิบเจ็ดจุดเจ็ด เมตร สูง สามจุดแปด เมตร ทำความเร็วสูงสุดในการบินได้ สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะปฏิบัติการ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร สามารถบินได้ทุกสภาวะแวดล้อม ทั้งกลางวันกลางคืนทุกสภาพอากาศ และสามารถหลบหลีกจากการตรวจจับของเรดาร์ได้อีกด้วย APACHE ติดตั้งจรวดอากาศสู่พื้นตระกูล Hellfire และ Hydra จรวดต่อสู้อากาศยาน เอ ไอ เอ็ม เก้าสิบสอง Stinger เป็นต้น รวมทั้งมีปืนกลอากาศ เอ็ม สองร้อยสามสิบ ขนาด สามสิบ มิลลิเมตร จำนวน หนึ่งพันสองร้อย นัด ซึ่งปืนกลชนิดนี้มีความพิเศษที่สามารถเชื่อมต่อกับหมวกของนักบิน ให้ควบคุมทิศทางยิงได้ง่ายดาย เพียงการหันหน้าไปหาเป้าหมาย และมีระบบช่วยให้มองเห็นในเวลากลางคืน นอกจากนั้นยังมีระบบเลเซอร์ ระบบอินฟราเรด และเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการค้นหาติดตามและโจมตีรถถังหรือเป้าหมายอื่นๆ APACHE ได้รับการพัฒนาโดยโครงการของกองทัพบกสหรัฐตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด จนถึงรุ่น APACHE Longbow ที่ทันสมัยที่สุด โดยติดตั้งเรดาร์ทรงโดมอยู่บริเวณด้านบนของแกนใบพัดหลัก ภายในโดมมีระบบเรดาร์เฝ้าตรวจและควบคุมการยิง ทำให้ตรวจจับข้าศึกได้ในขณะที่ซ่อนตัวอยู่หลังสิ่งกีดขวาง เช่นต้นไม้หรือภูเขา นอกเหนือจากนั้นด้วยการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ที่ล้ำสมัย ยังสามารถส่งข้อมูลเป้าหมายให้แก่ APACHE ลำอื่นๆ โจมตีข้าศึกได้แม้ไม่เห็นเป้าหมาย และไม่ต้องเปิดเผยตำแหน่งของตนเอง นับเป็นยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยสำหรับการปฏิบัติการรบในสมรภูมิยุคดิจิทัลในปัจจุบัน HELICOPTER APACHE มีบทบาทอย่างมากในสงครามอ่าวเปอร์เซีย จนกลายเป็นตำนานแห่งความสำเร็จ โดยสามารถทำลายรถถังได้มากกว่า ห้าร้อย คัน และยังมีส่วนร่วมในสงครามความขัดแย้ง ระหว่างชาวเซิร์บและมุสลิมในบอสเนีย และโคโซโว รวมไปถึงสงครามในอัฟกานิสถานเป็นต้น ในปัจจุบันมีกองทัพของประเทศต่างๆ เกือบ ยี่สิบ ประเทศที่มี APACHE ประจำการอยู่ รวมทั้งในประเทศอาเซียน ได้แก่สิงคโปร์และอินโดนีเซีย ติดตามรายงานพิเศษเขี้ยวเล็บกองทัพ ซึ่งจะนำเสนอข้อมูลสาระประโยชน์ด้านการทหารและความมั่นคงในมิติต่างๆ ที่อยู่ในความสนใจได้ใหม่ในครั้งต่อไป
ดังนั้นก็วันนี้อยู่กับพี่จิรัตน์ขึ้นมาพี่จิรัตน์เราเปิดได้ตามนี้ฮะในฐานะที่อยู่ในโครงการจรวดมาพอสมควรเลย
ครับก็ขอสวัสดีครับก็ในฐานะที่ได้สรปนะครับได้ดำเนินการวิจัยพัฒนาจรวดมาตั้งแต่ก่อตั้งสถาบันนะครับก็ในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของผลงานที่เราได้ปัจจุบันนี้ก็คือเป็นในส่วนของจรวดขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับที่วางอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ
สองลูกด้านบนนี้เลยใช่ไหมครับ
ก็ สองลูกด้านบนนะครับก็จะเป็นจรวดระยะยิงสี่สิบกิโลเมตรและระยะยิงสามสิบกิโลเมตรซึ่งเป็นจรวดขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับ
โดยไซส์พอๆกันเลยนะครับประมาณนี้มาถึงจะต่างกันนิดนึงแต่ว่าก็คือมิติค่อนข้างเหมือนกันยิงได้ลำกล้องแบบเดียวกัน
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ครับ
ตัวตัวลูกจรวดเนี่ยใช้กับตัวตัวฐานยิงนะครับหรือระบบจรวดแบบ เอส อาร์ สี่ นะครับซึ่งซึ่งมีประจำการ
ในกองทัพบกอยู่แล้วใช่ไหม
ในกองทัพบกอยู่แล้วนะครับก็คือวัตถุประสงค์ของสรปคือวิจัยเพื่อเป็นลูกจรวดสำหรับใช้งานในกองทัพนะครับ
อ๋อคือคือทบเนี่ยมีรถยิงอยู่แล้วแล้วก็มีจรวดอยู่แล้วด้วยแต่ว่าจรวดมันเป็นสิ่งที่มันแบบยิงไปเรื่อยๆอะนะสิ้นเปลืองไปดังนั้นก็หมายความว่าถ้าเกิดสมมติอนาคตเนี่ยเราต้องหาลูกจรวดมาชดเชยทดแทนในพวกนี้ขึ้นมาเราจะได้ทำเองได้ในประเทศใช่ไหมฮะ
ครับ ถูกต้องครับใช่เลยครับ
ถ้างั้นลองคุณพี่จิรัตน์ช่วยบรีฟนิดนึงสิครับผมว่าอย่างท่อจรวด เอส อาร์ โฟร์ เนี่ยไอ้ส่วนที่เราทำพวกหลายทั้งหลายต่างๆพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยเราโฟกัสตรงไหนเป็นพิเศษบ้างอะครับผม
ครับก็ปัจจุบันนะครับเรามีโรงปฏิบัติการที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งโรงปฏิบัติการนี้ก็คือเป็นโรงงานที่วิจัยพัฒนาจรวดปัจจุบันเนี่ยเราสามารถทำได้ในส่วนของ ที่เราเรียกว่าส่วนส่วนขับเคลื่อนจรวดนะครับก็คือในส่วนของแล้วก็ตัวประกอบรวมนะครับจรวดในส่วนของตัวขับเคลื่อนจรวดเนี่ยเราก็จะมีสามารถทำดินขับเชื้อเพลิงแข็งแบบคอมโพสิตได้นะครับ
อ๋อทำดินขับด้วยตัวเองในโรงโรงปฏิบัติการของเราเลยใช่ไหมครับผม
ทำดินขับด้วยตัวเอง ใช่ครับแล้วก็ตัวส่วนหางเนี่ยก็จะเป็นในในจรวดหนึ่งร้อยยี่สิบสองเนี่ยครับจะเป็นจรวดส่วนหางแบบ wraparound fin นะครับเป็นหางม้วนนะครับแล้วก็
อ่าฮะ เป็นหางม้วนพับ
เมื่อยิงออกไปมันก็จะกางออกมานะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของหัวรบนะครับเราก็ใช้เป็นหัวรบ แบบมีสเก็ตนะครับ
ครับ
ใช้
เป็น fragmentation blast
เป็น fragment นะครับมีสเก็ต
ครับผม
fragmentation
ก็คือส่วนหัวรบก็อยู่ด้านบนตรงนี้แหละครับผมใช่ไหม
ใช่ใช่ครับแล้วก็ด้านบนสุดก็เป็นชนวนนะครับปัจจุบันเราก็ตัวโรงปฏิบัติการของสตปก็สามารถที่จะทำการผลิตนะครับหรือทำทั้งได้ในส่วนดินขับแล้วก็ประกอบรวมตัวลูกจรวดครบนัดได้นะครับก็เป็นความเป็นความสำเร็จในการวิจัยซึ่งเราได้ ดำเนินการมาตั้งแต่ก่อตั้งสถาบันนะครับ เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี
ก็
ห้าสาม ครับ
ครับก็ใช้เวลามานานพอสมควรเลยครับคือว่ากว่าคือกว่าจะทำได้กว่าจะทำสำเร็จกว่าจะทดสอบอะไรเนี่ยมีกระบวนการค่อนข้างเยอะทีเดียวเลยขึ้นมาเมื่อวานเราได้มีการไลฟ์เรื่องของพวกมาตรฐานทางทางจรวดไปเหมือนกันซึ่งก็มีหลายตัวมากที่ต้องควบคุมอย่างตรงนี้คือเราทำหัวรบทำส่วนดินขับทำปลอกทำมอเตอร์ทำส่วนทางหลังขึ้นมาปุ๊บเนี่ยปกติที่จิรัตน์ถ้าเกิดสมมติเราทำขึ้นมาเนี่ยสมมติของมีของอยู่แล้วเนี่ยจรวดลูกหนึ่งเนี่ยปกติกระบวนการเนี่ยเราใช้เวลากันเยอะไหมครับผม
กระบวนการในการผลิตนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับจำนวนล็อตที่เราจะสั่งนะครับ
ใช่ครับผม
ก็ถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยขีดความสามารถของโรงปฏิบัติการก็ได้ได้เป็นเดือนหนึ่งก็ได้ประมาณหนึ่งร้อยนัดครับ
โอเคครับก็คืออันนี้คือเป็นมาตรฐานโดยปกติของเรานะครับผมในอนาคตเวลาจะ
ครับ
scale up หรืออะไรต่างๆมันก็แล้วแต่ของที่จะมีด้วยขึ้นมาและนี่คือปริมาณที่เราอยากใช้ได้ขึ้นมาหัวรบนี่ขนาดนี้โดยตั้งแต่ตรงส่วนนี้ขึ้นมาเนี่ยมันเยอะขนาดไหนครับผมดินหัวรบต่อนัดเนี่ยฮะ
หัวรบเนี่ยจะมีรัศมีการสังหารหรือรัศมีทำทำลายประมาณ สี่สิบแปด เมตรนะครับ
ครับก็คือส่วนนี้ขึ้นมานะฮะอ๋อครับ
ใช่ครับครับ ในส่วนของหัวรบเนี่ยเราก็ใช้หัวรบจากจากต่างประเทศนะครับแล้วก็ชนวนหัวจากต่างประเทศ
ครับ อืม
แล้วก็นอกนั้นเราก็จะมีความร่วมมือกับทางศูนย์บริการสร้างอาวุธในการการทำหัวรบด้วยนะครับ
อ๋อของกหใช่ไหมครับก็คือเขาก็ช่วยทำให้บางเหล่าบางส่วนด้วย
ครับของกลห ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมก็เหมือนกับเป็นการบูรณาการเทคโนโลยีกับเครื่องมือหลายๆอย่างขึ้นมาคือสตปก็อาจจะไม่ได้มีครบทุกอย่างแต่ว่าสมมติ partner ในเราเนี่ยเรามีปุ๊บเราก็ใช้ตรงนี้ขึ้นมาได้อย่างน้อยจะได้
ครับ
service อะไรทั้งของในประเทศของเราได้ด้วย
ครับ
ครับผมตัวนี้ระยะยิงสิบกับสี่สิบมันต่างกันยังไงบ้างครับไอ้สามสิบกับสี่สิบเนี่ยฮะ
ต่างที่ความยาวนะครับปัจจุบันก็คือลักษณะด้านนอกเหมือนกันนะครับก็ต่างกันที่ความยาวนะครับ
ครับ ครับ
ตัวตัวสี่สิบกิโลเมตรจะมีปริมาณดินขับจรวดมากกว่าก็จะยาวกว่าประมาณ
ประมาณนิดนึงใช่
ประมาณนิดนึงครับ
ครับผม
จะยาวกว่านิดนึงประมาณ
ไม่หลักไม่กี่เซนนะฮะเท่าที่สังเกต
ครับประมาณยี่สิบเซนนะครับ
ครับผมได้ก็โอเคก็ถือว่าเป็นตัวอย่างของผลงานที่เอามาโชว์ในงานนี้ครับก็เป็นจรวดที่ทำแล้วทดสอบแล้วยิงแล้วผลิตจริงในในประเทศแล้วด้วยก็เหมือนเป็นตัวอย่างอันหนึ่งจริงๆสตบเราอาจจะมีจรวดหลายรุ่นนะครับเดี๋ยวก็คงจะไปดูต่อไปแต่เดี๋ยวนอกจากจรวดที่เพื่อใช้ในราชการสงครามโดยตรงแล้วเนี่ยอันนี้ก็อาจจะมีจรวดอันอื่นด้วยซึ่งบางท่านก็บอกว่าแล้วเทคโนโลยีจรวดเนี่ยมันเจาะจงเหรอขึ้นมามันใช้ในงานนี้จริงมันมีงานทางฝั่งพลเรือนหรือฝั่งอย่างอื่นด้วยเหมือนกันนะครับผมก็อาจจะเป็นตัวอย่างนิดนึงว่าโอเคมีเทคโนโลยีตัวที่สองที่ของจรวดในวันนี้ขึ้นมาอย่างกลุ่มที่มีคนเคยถามกันอยู่ว่าตัวจรวดดัดแปลงสภาพอากาศเนี่ย
ครับ
อ่าฮะผม
ครับเดี๋ยวขอเชิญคุณไพศาลนะครับ
ครับ ได้เอาพี่ไพศาลพี่ไพศาลครับผมเนี่ย
ครับไปพูดนะครับ
พี่ไพศาลขึ้นมาพี่ไพศาลดูแลอันนี้อยู่พอดีเลย
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
พี่ไพศาลช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงสิครับว่าจรวดดัดแปลงสภาพอากาศเราเนี่ยมันเริ่มมาจากตรงไหนใครเป็นใครเป็นความต้องการแรกๆของเราเนี่ยฮะ
อ๋อครับเอ่อในส่วนของจรวดดัดแปลงสภาพอากาศเนี่ยนะครับ ก็เป็นความร่วมมือกันระหว่างสทปนะครับ แล้วก็กรมฝนหลวงนะครับ
อ๋อกรมฝนหลวงคือเขามีภารกิจเรื่องนี้อยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ อ่าชื่อกรมฝนหลวงเราก็พอจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ว่า หลักๆคือ
มีเหตุ เหตุร้อนเหตุอะไรต่างๆขึ้นมาเขาก็ต้องไปดูแลตรงนั้นขึ้นมาครับผม
ไม่ว่าไม่ว่าเอ่อฝนแล้งนะครับอ่าก็ทำฝนเทียมนะครับหรือว่าถ้าเกิดอ่าเกิดลูกเห็บ
ฝนฝนแรงน้ำขาด ครับผม เหรอ
ก็ช่วยในเรื่องของการบรรเทาลูกเห็บครับอ่าฮะ
อ๋อใช่ครับแต่โดยปกติกรมฝนหลวงเนี่ยเขาใช้เครื่องบินนี่ใช่ไหมขึ้นมา
อ่าใช่ครับ
ใช่ครับผมเครื่องบินขึ้นมาแต่ที่ได้พอเราดีไซน์มาทำไมเราถึงไม่ทำไมเราถึงไม่ใช้เครื่องบินแล้วทำไมถึงเราเลือกมาใช้เป็นจรวดอย่างเงี้ยครับผมมันมีข้อดีอะไรที่เขามองเห็นไหมฮะ
ได้ครับก็ขออนุญาตเกริ่นก่อนนะครับ ก็คือว่าปกติในกระบวนการการทำอ่าตัวฝนเทียมเนี่ยนะครับ มันก็จะมีในเรื่องของการโปรยสารเคมีนะครับ
อ่าใช่โปรยสารเคมี
อ่าแล้วก็จะเกิดการควบแน่นของตัวเมฆนะครับ
ครับผม
แล้วกระบวนการสุดท้ายก่อนที่เมฆจะกลายเป็นฝนเนี่ยนะครับ เราก็จะโปรยสารเคมีตัวหนึ่งที่เรียกว่า silver iodide นะครับ
อ่า silver iodide
เพื่อที่จะทำให้ตัวเมฆเนี่ยกลั่นตัวกลายเป็นฝนนะครับ
ครับเหมือนจับตัวลงมาแล้วเป็นฝนได้ฮะ
ถูกต้องครับอ่าซึ่งกระบวนการเดิมเนี่ยเราก็จะต้องใช้นักบินนะครับเอ่อขับเครื่องบินนะครับ แล้วก็เอ่อบินเข้าสู่เอ่อก้อนเมฆนะครับ
กลุ่มเมฆนะครับเนี่ย
ซึ่งก้อนเมฆเนี่ยเขาก็จะหนาทึบแล้ว เพราะฉะนั้นวิสัยทัศน์อะไรเขาก็จะมองไม่เห็นนะครับก็จะเป็นอันตราย
ใช่ อ่าใช่คือมันมันจะมืดไปหมดเลยเพราะว่ามันเมฆดำเมฆแบบฝนใกล้ตกเนี่ยฮะใช่ไหม
ถูกต้องครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอ่อ มีทางเลือกอีกทางหนึ่งก็คือการใช้จรวดตัวนี้นะครับ
ครับ
ที่เราจะส่งตัวจรวดแล้วก็ตัว silver iodide นะครับที่เป็นสารเคมีในการทำให้เกิดฝนเนี่ยนะครับขึ้นไปสู่ท้องฟ้านะครับ ก็คือตัวจรวดตัวนี้นั่นเองครับ
ก็คือแทนที่จะใช้เครื่องบินเสี่ยงบินเข้าไปในพื้นที่ที่อันตรายก็คือใช้จรวดยิงจากภาคพื้นดินไปแทน
ถูกต้องครับอ่าเราก็สามารถที่จะประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายได้ด้วยนะครับก็คือตัวต้นทุนของจรวดเนี่ย
ใช่ครับอ๋อโอเค เครื่องบินออกบินก็แพงนะ ครับ ครับ
ในการส่งขึ้นไปนะครับ เมื่อเทียบกับการที่ใช้เครื่องบินส่งขึ้นไปเนี่ยก็จะถูกกว่านะครับ
ถูกกว่านะครับผม
ถูกกว่าครับ แล้วก็อีกประการอย่างที่กล่าวไปก็คือว่าลดความเสี่ยงที่เกิดอันตรายกับตัวนักบินและเครื่องบินได้ด้วยครับ
อ่า มันเหมือนได้สองอย่างลดความเสี่ยงคือถ้าเกิดเครื่องบินเป็นอะไรนักบินนักเครื่องบินตกนักบินเสียชีวิตก็ยิ่งก็ยิ่งเป็นกันใหญ่แต่อย่างน้อยอันนี้อยู่บนพื้นแน่นอน
ครับ ใช่ครับอ่า
ใช่ไหมแล้วที่ว่าประหยัดนี่คือมันประหยัดยังไงบ้างครับเราดีไซน์ยังไงให้มันประหยัดบ้างอะครับผม
ครับในส่วนของตัวการออกแบบของเรานะครับ ก็คือตัวอย่างที่เห็นนะครับ ผิวข้างนอกเนี่ยจะเป็นลักษณะของตัววัสดุคอมโพสิตนะครับที่จะเป็นลักษณะของตัวคาร์บอนไฟเบอร์
ครับ อ่าแข็งเป๊กเลยฮะ
อ่ะนะครับครับก็ก็จะเป็นในส่วนของตัว คาร์บอนไฟเบอร์ผสมกับเส้นเรซินนะครับ
ครับผม
ซึ่งก็จะมีคุณสมบัติที่สามารถรับแรงดันได้ดีนะครับแล้วก็
อ่ามันต้องแบบ
เขาเสมือนกับเป็นเหมือนพลาสติกอะครับ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาตกลงมาเนี่ยอย่างน้อยๆก็คือไม่ได้สูไม่ไม่ได้มีอันตรายอ่าไม่ได้เสี่ยง
ไม่ไม่เสียหายนะไม่เหมือนลูกเหล็กตกมาเหมือนเป็นท่อเหล็กใหญ่ๆตกมาใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับอ่าแล้วกระบวนการในการยิงของเขาเนี่ยนะครับก็คือเราจะยิงขึ้นไปในแนวดิ่งนะครับ
ยิงตรงๆแนวดิ่งอย่างนี้ฮะ
อ่าแนวแนวดิ่งหรือว่าอาจจะเอียงนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามุมค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับแล้วตัว
อ่า อ่า ยิงมุมชัน
จรวดเนี่ยเขาก็จะขึ้นไปประมาณเจ็ดกิโลนะครับคือ performance เขาเนี่ยได้ประมาณหกถึงแปดกิโล
ๆเจ็ดกิโลอะ เจ็ดกิโลก็หก
ทำไมถึงเป็นหกถึงแปดล่ะครับ
มัน
ก็เพราะว่า นะ
ช่วงเมฆฝนไหมครับ
ระดับนั้นเนี่ยก็คือจะมีเมฆเย็น ซึ่งเป็นระดับเมฆที่ไว้ใช้ทำตัวฝนเทียมลงมาครับ
อ๋อ ทำฝนเทียม อ๋อคือเราคำนวณมาแล้วว่าความสูงขนาดนี้พอดี
ถูกต้องครับ
ขึ้นมาว่าทำขึ้นไปถึงได้โปรยสารเคมีได้
อ่าครับ
แล้วก็ตกกลับมาแล้วตกกลับมามันเป็นตกแบบไหนครับเนี่ยใช่ไหมจะตกใส่หัวใครไหมฮะ
ก็ลักษณะของจรวดอย่างเงี้ยเราก็จะตกเป็นลักษณะเหมือน projectile
พาราโบลายิงขึ้นไปใช่ไหมครับ
เป็นพาราโบลาใช่ครับ แต่ถามว่าในส่วนของตัวที่ปล่อยสารเคมีก็คือพอมันไปถึงชั้นเมฆแล้วเนี่ย
ครับ
จะเห็นว่าตรงนี้นะครับจะมีช่องช่องตรงนี้นะครับ
ช่องพ่นสีขาวๆนี่ไหม
ก็จะเป็นช่องที่ใส่พลุ silver silver iodide นะครับที่เป็นสารเคมีในการทำให้เกิดเป็นฝน
ครับก็ ก็คือมันจะโปรยออกมาตามช่องพวกนี้
ใช่ครับ เราก็จะมีตัวระบบ timer นะครับ
ครับ
พอถึงระยะเวลาที่ตั้งไว้ก็จะเป็นระยะเวลาเดียวกับที่ตัวจรวดเนี่ยขึ้นไปถึงชั้นเมฆ
ขึ้นไปถึงความสูงที่ว่านั้น
ถูกต้องครับอ่าเขาก็จะ
อืม
eject ไอ้ตัวของ
สารเคมีพวกนี้ออกมา
สารเคมีตัวนี้ออกมา ซึ่งตัวจรวดเนี่ยเราสามารถใส่ได้ทั้งหมด สี่ ช่อง
อ๋อฮะ
นะครับ ขั้นต่ำเนี่ยเราใช้ประมาณสัก สาม ช่องเนี่ยก็เพียงพอต่อการทำให้เกิดฝนแล้ว
ครับ ครับผม
นะครับแต่ว่าเราก็เผื่อไว้เป็น สี่ ช่อง
ครับผม
หลังจากนั้นเนี่ยพอเราปล่อยปุ๊ silver iodide แล้วเนี่ยนะครับ เอ่อก็จะมีในเรื่องของเอ่อระบบหน่วงเวลาอีกหน่อยหนึ่ง
ทวงเวลาลงเวลาไว้เองฮะ
ครับ แล้วพอจรวดเริ่มตกลงมาแล้วเนี่ยนะครับ
เริ่มโค้งลงมาแล้ว
อ่าเพื่อความปลอดภัยเรามีระบบ safety
อ่า
เรียกว่าเอ่อระบบเอ่อ eject ร่มนะครับ
เหมือนเป็นพาราชูตออกมา
เพราะฉะนั้นอ่าพอพอมัน eject ร่มก็คือมันปล่อยร่มมาปุ๊บเนี่ยจรวดเนี่ยแทนที่จะตกลงมาด้วยด้วย gravity นะครับ
ด้วย อ่าฮะ
ก็จะมีร่มหน่วงก็จะค่อยๆลงมาเป็นร่มชูชีพ
มันก็ค่อยๆลงมา มันก็จะไม่ตกไม่ตกใส่ใครแบบรุนแรงเกินไป
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นทำให้ตัวจรวดที่ตกลงมาเนี่ยก็คือความเร็วไม่มาก ก็จะไม่เป็นอันตรายต่อคนที่อยู่ด้านล่างครับ
อ๋อ แสดงว่ามันมีมวลล่มชูชีพซ่อนอยู่ข้างบนหัวนี่ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับที่เราเห็นยาวๆเนี่ยนะครับ
ครับอ๋อมันเลยกินที่นิดนึง
ก็จะมีส่วนของตัว ระบบร่มนะครับ อยู่บริเวณด้านหัว
อ๋อก็เห็นก็ยิงลากยาวไปตรงนี้ได้แล้วก็ปล่อยสารเคมีตรงนี้ส่วนที่เหลือก็เป็นเชื้อเพลิงดินขับขึ้นไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราทดสอบครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ครับ
อ๋ออันนี้เรา
น่าจะสักพักหนึ่งแล้วนะ
ทดสอบไปก็อันนี้อันนี้พอดีเราปิดโครงการแล้วนะครับ
อ๋อปิดโครงการอ๋อโอเค
ครับก็น่าจะประมาณสักสองสามปีแล้วครับ
ได้ครับผมก็คือหมายความมีการทดสอบจริงแล้วล่ะเออหมายว่าใช่
ทดสอบจริงครับ แล้วก็เรามีการทดสอบนะครับ
ได้
ตอนนั้นล่าสุดก็คือเราไปทดสอบยิงภาคพลวัตนะครับที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับ
อืม อ๋อโอเค
ซึ่งเราก็เก็บมาเป็นวิดีโอด้วยนะครับที่เห็นตามรูปนี้เลย
ครับผมอ๋อนี่ขึ้นมาก็คืออ๋อเนี่ยเคยยิงกำลังยิงอยู่เลยเนี่ยยิงขึ้นไปขึ้นฟ้าเลย
อ่านะครับ
มา
ซึ่งตอนนี้ที่เรายิงขึ้นไปแล้วก็ด้วย ลักษณะของ
การเคลื่อนที่ของมันใช่ไหม
พื้นที่แล้วก็ตัวเมฆที่เขา ทำเตรียมไว้สำหรับ
เตรียมฝนเทียม
จะทำฝนเทียมแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะเกิดเป็นลักษณะของฝนที่ตกลงมาอย่างนี้
ครับอ๋อเนี่ยเห็นไหมมันคือเมฆก่อตัวแล้วจับเป็นก้อนดำๆนั่นนะ
อ่านี่นะครับจะเห็นว่าเป็น อ่าช่วงที่มันมีมีฝนตกเนี่ยครับเป็นกลุ่มตรงนี้
ครับ
อ่าครับ
ตอนนี้ก็คือตกเนี่ยเห็นก้อนด้านขวานี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าฮะก็คือยิงขึ้นไปก็ก็คือ
ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่ที่เราใช้ก็คือจะบริเวณเหนือเขื่อนนะครับ หรือบริเวณที่เป็นป่า
อ๋อเหมือนกับที่ว่าเจตนาแบบว่าให้ฝนตกบังคับให้ฝนตกเหนือเขื่อนจริงๆอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า ถูกต้องครับ ก็จะช่วยเก็บน้ำฝนได้ดี
อ๋อ อ๋อมันก็จะสามารถประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างคือทำหน้าฝนแล้งก็ยังดีนึงหรือฝนไม่แล้งแต่ว่าอยากจะเก็บน้ำเราก็เลือกตำแหน่งให้ฝนตกอย่างนี้ขึ้นมาก็เหมือนกับเป็นวางแผน
ได้ครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ปริมาณเมฆช่วงนั้นด้วยว่าเหมาะที่จะสามารถทำฝนเทียมได้หรือเปล่าครับ
ได้ครับผมซึ่งก็เหมือนกับกระบวนการทำฝนเทียมตามปกติแหละแต่เรามีแค่เครื่องมือมีมีเครื่องมือใหม่มาเพิ่ม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมก็ถือว่าดีเลยทีนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของโครงการของจรวดของสทบนะครับอันนี้คือเป็นโครงการจรวดที่เป็นแบบ dual purpose หรือใช้ทางภาคพลเรือนมาอันหนึ่งแล้วทีนี้แต่นอกจากนี้คือยังไม่ได้มีแค่นี้ มันมีโครงการจรวดที่เป็นภาคพลเรือนอีกอันหนึ่งที่มันเพิ่งมาโครงการปีนี้เองด้วยขึ้นมาว่าเป็นของใครขึ้นมาว่าจะมีทำขึ้นมาว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้มีเห็นโครงการเห็นจรวดไอ้ลูกสีแดงๆเนี่ยครับผมมันเขียนชื่ออยู่ด้านหน้าจรวดดับเพลิงขึ้นมาทีนี้มันจะเห็นว่าอยากจะดูกันนิดนึงว่าเอ๊ะนี่เป็นโครงการที่เพิ่งใหม่หลายๆคนคนที่มาปีที่แล้วบางทียังไม่เห็นหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่อยากให้ลองช่วยเล่านิดนึงได้ไหมครับว่าโครงการนี้มันเริ่มขึ้นมาได้ยังไงขึ้นมาแล้วมีเป้าหมายอะไรเป็นพิเศษขึ้นมา
ครับก็โครงการนี้นะครับก็คือเป็นโครงการวิจัยและพัฒนาจรวดดับเพลิงครับก็ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าจรวดดับเพลิงแล้วก็คือวัตถุประสงค์ของจรวดตัวนี้คือเป็นทางเลือก
ครับ
เป็นทางเลือกให้หน่วยดับเพลิงอะครับให้สามารถ สามารถเข้าไปกู้ภัยเข้าไปดับเพลิงดำเนินการต่อได้ซึ่งถ้า ถ้าจรวดสามารถดับเพลิงได้อย่างเงี้ย
อ่ะอย่างนี้รูปดีเลยครับผม
ใช่ครับก็อย่างเงี้ยเป็นรูปดีเลย
นี่คือตอนที่จำลองการดับเพลิงใช่ไหม
ก็ ใช่ครับอันนี้คือตอนไปทดสอบสารดับเพลิงครับ ซึ่งถ้าสามารถดับเพลิง ถ้าสามารถดับเพลิงได้ก็ถือว่าเป็นโบนัสที่ดีแต่จุดประสงค์หลักคือหน่วงไฟเพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปดับเพลิงในอาคารได้
ครับ ครับ อ๋อคือเราไม่ได้คาดหวังว่าจรวดนี้จะต้องดับเพลิงวูบในทันทีแต่ว่าเราแบบว่าเฮ้ยเปิดโอกาสเอาไฟแรงๆมากเนี่ยสร้างจังหวะช่วงหนึ่งให้คนที่ผจญเพลิงเนี่ยสามารถเปิดเข้าถึงพื้นที่ได้อย่างนี้ใช่ไหม
ถูกต้องครับ ใช่ครับเข้าถึงพื้นที่ได้แล้วก็ดำเนินการต่อได้
ดำเนินการช่วยเหลือคนที่อยู่ข้างในหรือดำเนินการดับเพลิงด้วยวิธีการอื่นๆ
ใช่ครับซึ่งแพลตฟอร์มนี้คือเราเพื่อเป็นทางเลือกให้กับเจ้าหน้าที่ครับ
ครับคือมันจะต่างกันนิดนึงอย่างบางทีเจ้าหน้าที่เนี่ยปกติเวลาดับเนี่ยเขาต้องลากสายดับเพลิงเข้าไป
ใช่ครับ
แต่นี่คือเหมือนกับสร้าง range หรือสร้างระยะระยะเข้าถึงที่มากขึ้นโดยที่ยังตัวเองยังปลอดภัยอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ครับ ครับ
ครับ
ถ้าเกิดอย่างนี้ขึ้นมาเราจรวดเพลิงจรวดนี่ไซส์นี่ขนาดประมาณเท่าไหร่ฮะเนี่ยขึ้นมาด้วย
ตัวนี้จะเป็น แปดสิบเก้ามิลลิเมตรครับ
แปดสิบเก้ามิลลิเมตรใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ขนาดใหญ่กว่าลูกปืนคอนิดนึงขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง
ใช่ก็ ใช่ครับเพราะว่าจรวดตัวนี้จะพัฒนาต่อจากจรวดฝนดังนั้นขนาดคือจะใกล้เคียงกัน
ครับ อ๋อคือเราเอาองค์ความรู้ที่ได้จากจรวดฝนนะก็มาต่อยอดด้วยแหละคือไม่เรื่องเชื้อเพลิงขับดันแต่ด้วยความที่ว่าให้มันเนื่องจากมันไม่ต้องบินสูงมากหกเจ็ดกิโลเอาบินแค่ระยะใกล้ๆก็ก็เลยลดขนาดลงมาได้
ใช่ ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
ครับแล้วที่นี่เวลาทำจริงขึ้นมาคือมันคงไม่ได้ใช้แค่นัดเดียวใช่ไหมเพราะเห็นมีอยู่ข้างๆอีกอันหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็คือจะเป็นการสามารถยิงซันโวได้ถึงสี่นัดกรณีที่แบบไฟยัง
กดรัวๆอย่างเงี้ยไหม
ยังไม่ใช่ครับก็คือจะหน่วงเวลาสักสองวิสองสามวิแล้วก็ต่อ
อ่าฮะต่อลูกต่อ
ต่อเนื่องเลย
ครับก็ยิงก็ยิงก็ยิงเหมือนกับยิงต่อเนื่องไปว่าจะเกิดอะไรต่างๆขึ้นมาเหมือนกับอันนี้เราเป็น
ครับ ครับ ครับ
product ที่เราร่วมกันทำใช่ไหม
ใช่ครับเป็นได้รับเงินได้ได้รับงบประมาณจากวชมาครับ
ครับทุน อ๋อวชสปอนเซอร์เรื่องของงบการวิจัยตรงนี้ให้ใช่ไหมฮะครับแล้วเราทำก็ทำดูเหมือนจะเนี่ยดูเห็นจากชื่อเหมือนจะทำในประเทศเรากันหมดเลยหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับเป็นเป็นชิ้นส่วนในประเทศทั้งหมดเลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ชิ้นส่วนในประเทศครับผมอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่มีใครบ้างเนี่ยมีพระจอมเกล้าลาดกระบังอ่าลาดกระบังอยู่ด้วยกันขึ้นมาเราสทสทปเราแล้วระบบไอ้ตัวแท่นยิงเนี้ยเราดีไซน์อะไรกับมันบ้างครับผม
ครับผม ใช่ครับ
ขึ้นมาเราตัวทำที่นี้ขึ้นมาคือเราดีไซน์คือมันช่วยให้แบบเราไม่ต้องแบกไปทีละนัดขึ้นมาใช่ไหมติดกับยานพาหนะหรืออะไร
ใช่ครับ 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 เอาไว้ติดกับยานพาหนะและสามารถเข้าถึงได้เร็วครับ
อ๋อก็คือ
ครับผมเข้าถึงได้เร็วยิงได้แม่น
ก็คือแบบว่า อ๋อใช่ยิงได้แม่นนี่คือหมายความว่าคือแบบยิงยิงมือ
ครับ สามารถปรับสามารถปรับมุมอะไรต่างๆได้แม่น
เราก็คำนวณเลยว่ามุมนี้ยิงได้กี่องศา
ใช่ ใช่ครับ
กี่องศา
ใช่ครับ
ครับก็จะมีเห็นมีขึ้นมาปุ๊บอันนี้ก็สั่นหัวไปทั้งแท่นนี้ชุดนี้ มันดูดูใหญ่เหมือนกันนะฮะเนี่ย
ใช่ครับใช่เป็นเป็นต้นแบบครับตัวนี้จะเป็นต้นแบบแท่นยิงแต่ถึงเวลาสมมติถ้าพัฒนาต่อไปปุ๊บก็จะสามารถก็คือจะ
ครับหนักไหมฮะเนี่ย ครับ อืม
customize กับแพลตฟอร์มอะไรต่างๆได้อีกครับ
ครับอันนี้คือเหมือนกับเป็นตัวตั้งตั้งต้นว่าโอเคเราวางนี้นะอันนี้เหมือนนึกถึงผมนึกถึงจินตนาการว่าเหมือนวางอยู่หลังรถปิกอัพอย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับ
ครับแล้วชุดดับเพลิงก็เข้าไปไอ้นี่ก็ยิงจากข้างหลังเข้าไปให้
ใช่ครับ ใช่ครับเราจะดีไซน์ให้สามารถติดตั้งได้ต่อครับตัวนี้
ครับ เห็นมี built-in กล้อง camera built-in sensor หลายตัวอยู่เหมือนกันเลยนะเนี่ยฮะมาข้างๆขึ้นมา
ใช่ครับ ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นตัว range rangefinder ครับตัวจับระยะ
ครับก็อ๋อคือหมายถึงว่าเราจะได้รู้ว่าเวลายิงไปปุ๊บไอ้จุดที่เกิดเหตุเนี่ยระยะเท่าไหร่จากจุดเรา
ใช่ ครับระยะเท่าไหร่ใช่ครับวัดระยะเท่าไหร่แล้วก็คำนวณว่าคำนวณว่าเป็นมุมเท่าไหร่ประมาณนี้ครับ
ต้องมุมเท่าไหร่ที่ยิงได้ก็เหมือนกับเป็น fire control แบบหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็น fire control แบบหนึ่งครับ
ก็เหมือนคือเราก็ประยุกต์เทคโนโลยีพวกระบบควบคุมการยิงนั่นแหละ
ใช่ครับ
เหมือนระบบควบคุมการยิงที่เห็นตามป้อมปืนของรถของยานพาหนะต่างๆเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็ประยุกต์มาแต่ว่ามาใช้กับของอุปกรณ์ภาคพลเรือนในการรักษาความปลอดภัย
ใช่ครับถูกต้องครับ ถูกต้องครับมาประยุกต์กับอุปกรณ์อย่างเนี้ยคือมาประยุกต์กับตัวจรวดดับเพลิงครับ
อ๋อ ครับผมอย่างแท่นนี้ขึ้นมาไซส์ขึ้นมาโอ้นี่อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกันน่าจะหนักพอสมควรแต่ว่า
ครับ
ถ้าติดบนยานพาหนะก็ไม่เป็นไรมั้งเพราะว่ามันแบบคนไม่ต้องแบกขึ้นมา
ใช่ คนไม่ต้องแบกอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ
ใช่ครับ
ใช่ประมาณรถกระบะคงไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์
พอถึงเวลา <laughs> แบกมอไซค์ไม่ได้ไหว
ครับ ครับผมได้อันนี้เราปกติเฟสนี้ปัจจุบันการศึกษาของเราทำไปถึงขั้นไหนแล้วครับผม
<laughs> เฟสหมายถึง
ครับหมายถึงว่าตอนนี้เราทำไปถึงขั้นตอนไหนแล้วครับตอนนี้คือเราเริ่มจะมีแผนการทดสอบยิงทดสอบอะไรหรือเปล่า
อ่าเฟสต่อไปนะครับจรวดเนี้ยจะเป็นยิงสำหรับดับไฟป่า
ดับไฟป่า
ซึ่ง ซึ่งปัญหาเนี้ยคือว่าปัญหานี้คือว่าไฟป่าเราจะเห็นแล้วนะครับว่าในภาคเหนืออะไรต่างๆพวกเนี้ย
อ่ามีเยอะเลย
จะมีปัญหาไฟป่าเยอะมาก
ครับ
ครับก็จรวดเนี้ยจะสามารถยิงไปตอบโจทย์ดับไฟป่าได้ซึ่งจรวดเนี้ยเคยยิงได้สูงสุด จากพื้นสู่พื้นอ่ะได้ถึงห้าร้อยเมตรครับ
ก็ห้าร้อยเมตรก็คือยิง
ใช่ครับ แล้วก็
เล็งจากข้ามนะมุมได้
ใช่ครับอันนี้คือเป็นการยิงจริงแต่ถ้าการคำนวณอะได้ถึงหนึ่งหนึ่งกิโลเมตรโดยประมาณครับ
อ๋อโอเคคือโดยทฤษฎีหนึ่งกิโลเมตรแต่ว่าโอเคเราคาดหวังว่าโอ้ effective ห้าร้อยแล้วกัน
ใช่ครับ
อืมโอเคได้งั้นก็เป็นตัวอย่างที่ดีอันหนึ่งเลยนะครับผมขึ้นมาของเทคโนโลยีของสทปอันหนึ่งขึ้นมาก็โอเคงั้นก็เป็นประโยชน์สำคัญมากเลยครับขอบคุณมากครับวันนี้ครับขอบคุณ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ